ทุกคนครับ วันนี้ผมเอาอาหารมาให้ไอ้ผีที่ผมเลี้ยงไว้ในถ้ำตรงนี้นะครับ คลิปล่าสุดที่ผมเอามาเอาหัวหมูสดๆมาให้มันกินนะ แต่ว่าวันวันนี้ผมไม่ได้เตรียมของสดมา ก็เลยทำมาม่าให้มันกินนะครับ นี่ เดี๋ยววันนี้กินเสร็จมันจะต้องย้ายไปอยู่ที่อื่นนะ ผมไม่ให้อยู่ในถ้ำนี้ละ น้ำขึ้นเยอะมากเลย นี่ทุกคนห้างที่ผมสร้างไว้ ผมไม่กล้าขึ้นไปแล้วพี่ เดี๋ยวมันจะ ถล่มลงมาอีก แถมอีกอย่างแขนผมยังบวมไม่หายพี่ ขยับอะไรมากไม่ได้ ถ้าขึ้นต้นไม้ผมเกรงว่าผมจะหล่นนะ ให้มันกินไปก่อน เดี๋ยวผมเตรียมเก็บข้าวเก็บของก่อน จะให้มันไปอยู่ที่อื่นนะ อยู่ตรงนี้ ผมมันไกลอะพี่ ผมเอาของเอาอะไรมาส่งให้มันยาก กินเร็วๆ เดี๋ยวจะออกจากตรงนี้กันแล้ว กำลังคิดอยู่พี่ว่าจะพามันไปอยู่ที่ไหน แต่อาจจะต้องลงไปด้านล่างอ่ะที่มันใกล้กว่าตรงเนี้ย ตรงนี้ผมเดินทางมาไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ ไกล อะไรอิ่มแล้วเหรอ มึงกินไม่อร่อยหรือไงวะ ให้มึงเยอะนั่นน่ะ เสียดายของนั่นน่ะ มันมันไม่หมานใช่ไหม มันไม่หมานใช่ไหมคะ จะตั้งชื่อให้มันดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวผมจะใช้เลี้ยงไอ้ตัวเนี้ยไว้ใช้งาน ตั้งชื่อให้มันไอเรนู เฮ้ย เสียงอะไรแงง เรนู ต่อไปนี้ เอ็งชื่อว่าเรนูนะ โอเคไหม เรนู กินไม่หมดเหรอมาม่า กินไม่หมดเหรอ ไม่หมดก็ไม่เป็นไร ย้ายไปอยู่ที่อื่นกันเถอะ ตรงนี้แม่ง เอาไม่ไป ย้ายไปอยู่ที่อื่นเถอะ ตรงนี้หาอะไรกินยาก ไปไหม ไม่ไปเว้ย อืม ต้องหาวิธีให้มันไปก่อนพี่ ถ้ามันไปอยู่ใกล้ๆฝั่งนู้นอ่ะ ผมมาหามันง่ายไง ได้ถ่ายคลิปให้พี่ชมกันบ่อยแน่ แต่ตรงนี้มันไกลไง ก็เลยมาบ่อยมากไม่ค่อยได้นะครับ แหมมีแลบลิ้นด้วยเมื่อกี้ ไปย้ายไปอยู่ที่อื่นไป ไปอ่ะไปไปหรือไม่ไป ไปก็เดินออกมา เก็บของแป๊บนึงนะพี่นะ เดี๋ยวผมจะไปลากให้มัน ผมเก็บกระเป๋าเสร็จแล้วนะครับแล้วไอ้ตัวนี้มันก็เข้าไปข้างในถ้ำละ เดี๋ยวจะเอามันออกมา ไอ้เลือดขวดนี้ผมทิ้งไว้นานแล้วนะพี่นะ ให้กินมาม่ามึงไม่กิน เปิดฝามันจะระเบิดหรือเปล่าพี่แข็งโป๊กเลยดูดิ เหม็นยิบหาย ขนาดไม่เปิดก็ยังเหม็นเลย เอ้า โอ้กูวางกระเป๋ากันดีกว่าไหม เดี๋ยวมันเดินมาแล้วค่อยสะพายหนัก โอ้แข็งโป๊กเลยพี่ เปิดทีนี้ระเบิดใส่ผมนี้อ้วกแตกแน่ น่าจะเกือบเดือนแล้วนะตั้งแต่ผมเอาหัวหมูมา ผมกะจะเอาเลือดเนี้ยเทเข้าไปลงไปในหัวหมูด้วยนะแต่ไม่ได้เทนะครับ เดี๋ยวจะหาทางเลี่ยงไปก่อน ให้มาม่ามันไม่กิน ลองให้เลือดดู โอ้ย เมื่อกี้ผมถลายตรงไปทีนึงละ มองมอง มองอะไร มันน้อยๆก่อน จะอ้วกแตก จะอ้วกแตกเอา ยังไม่ออกมาเลย จะขิดเอาเหรอพี่ ดูที่จะออกมาไหม ออกมาเว้ย เหม็นชิบหาย อยู่ใกล้ขวดไม่ไหวเหม็นนานแล้วพี่เป็นอะเป็นเดือนแล้ว อือฮึ อือ มันเหม็นจัดๆเลยพี่ แหมมึงได้เลือดไปมึงซึมเลยเหรอ ซึมเลยเหรอ ไปไปอยู่ด้วยกัน ให้มึงทั้งขวดเลยนั่นน่ะ ไปอยู่ด้วยกัน ของชอบไม่ใช่เหรอจัดเลย กินเสร็จมึงไปอยู่กับกู มีอ้วกแตกกันบ้างในงานเนี้ย อืมแค่ได้กลิ่นก็ชื่นใจแล้วพี่ไม่ต้องคิดในใจนะ แค่แค่ได้กลิ่นก็น่าจะชื่นใจแล้วนะไม่ต้องเอาเข้าปากหรอก มันดมแล้วพี่นะมันดม หอม หอม เหม็นมาถึงนี่ <laughs> จะอ้วกเหรอ จะอ้วกเลย <laughs> จะอ้วกพี่ <laughs> ขนาดผมยังจะอ้วกอะนะ จัดให้หมดเลยนั่นแหละ ให้ให้หมดขวดเลย กินให้หมดขวดเลย โอ้ ขนาดเอาของชอบมาให้มันแล้วมันยังไม่ไม่ตามผมมาเลยพี่พี่จะให้ผมทำยังไงเนี่ย แต่เลือดมัน เหม็นเลย ก็ว่าอยู่มันเหม็นมาถึงนี่เหรออ๋อมือผมไปโดน ไปอยู่ด้วยแล้วเหรอ ไปก็ไปดิ โอ้ทำตัวน่าสงสาร มันจะกินอะไรวะสรุปมาม่ามึงก็ไม่กิน เลือดมึงก็ไม่กินมึงดมอย่างเดียวอะ สรุปมึงจะเอาอะไรวะ หาสรุปมึงจะเอาอะไรจ๊ะ มึงมาอยู่กับกูนะเรนูนะจะเลี้ยงมึงอย่างดีเลย มีหมูให้มึงกินทุกวันอะอยู่กับกูอะ มึงอยู่กับนายเก่ามึงเขาอาจจะเลี้ยงอดๆอยากๆแต่อยู่กับกูอะไม่ต้องห่วง มึงอิ่ม มึงอยากกินอะไร เลือดไส้หมู เนื้อหมูมันหมูจัดให้มึงได้หมด
เลือดสด
มึงอยากได้เลือดสดๆแล้วกูให้มึงทั้งขวดแล้วมึงดมทำไมอ่ะ มันเหม็นกันไปใช่ไหม เลื่อนเป็นเดือนแล้วพี่ อ๋อนี่มันไม่สดใช่ไหม มันเหม็นกันไปนะมันไม่ไหว มันเหม็นกันไปมันไม่ไหวพี่ มึงไปอยู่กูไหมล่ะ มึงชื่อต่อไปนี้มึงชื่อเรนูนะ ถ้ากูไปล่าปอบเอากูเอามึงไปด้วย กูไปล่าปอบเมื่อไหร่กูเอามึงไปด้วย มึงจัดการปอบให้กูด้วย แจ่มเลยพี่แบบนี้แจ่มเลยอ่ะ เดี๋ยวผมจะไปไลฟ์สดบ้านปอบอีกไม่กี่วันเนี้ยอาจจะเอาไอเรนูไปด้วยนะพี่นะ ถ้ามึงเข้าไปในหมู่บ้านนี้มึงจะทำความวุ่นวายป่าวะเรนู มึงจะ ถ้าเข้าไปในหมู่บ้านต้องฟังกูนะทำตัวเรียบร้อยนะ แต่งตัวให้ดีกว่านี้ด้วย เอาให้กลมกลืนกับคนในหมู่บ้านอะ ทำได้เปล่า แม่ อยู่กันมาตั้งเกือบชั่วโมงละเป็นชั่วโมงแล้วมึงพูดอยู่คำเดียว พูดอยู่คำเดียวอยากกินแล้วสดๆมันบอก น่าจะได้เรื่องอยู่นะพี่นะผมดูทรงแล้วเข้าท่าอยู่นะ เอาอันนี้กลับไปในหมู่บ้านเนี่ย น่าจะเข้าท่าแหละ นายเก่ามึงเลี้ยงมึงไม่ดีกูเลี้ยงมึงเอง อาจจะเป็น มันอาจจะเป็นผีของนายเก่านะพี่นะอาจจะเป็นหมอผีเก่าหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะ แต่ว่าอาจจะทิ้งมันแล้วนะครับผมทิ้งมันหรือเลี้ยงมันไม่ดีอะไรแบบนี้สักอย่างหนึ่งนะมันถึงได้มาเล่ร่อนอยู่อย่างนี้ แต่ไม่เป็นไรพี่ ผมจะเป็นนายใหม่ให้มันเองนะครับ ห้างผม ผมจะเป็นนายใหม่ให้มันเองจะดูแลเลี้ยงมันอย่างดีเลย นะครับ ขอให้มึง ทำตามคำสั่งกูกูสั่งให้มึงทำอะไรมึงทำ ไป พาไปอยู่บ้านใหม่ ไม่กี่วันนี้แหละมึงได้ฉากกระปอบแน่ตามมา ต่อไปนี้ผมไม่กลัวใครแล้วพี่ไม่กลัวปอบกลัวเปิบแล้วผีตัวไหนมาก็มาเถอะเดี๋ยวผมให้เรนูจัดการ เรนูนี่โหดเอาเรื่องอยู่นะพี่นะถ้าผมได้ตัวนี้มานี่ผมตึงเลยอะ ไอ้แต่มึงอย่าเข้ามาใกล้กูมากนะ กูยังระแวงอยู่ เรนู คิดถูกหรือคิดผิดวะเนี่ยเอามึงไปเนี่ย มึงสัญญากูไหมว่ามึงจะไม่ทำความวุ่นวายอะเรนู มึงพูดไทยได้ใช่ไหมน่ะเมื่อกี้ก็พูดอยู่
พูดเลย
พูดได้พี่มันพูดได้ มึงนั่งลง มึงลองบอกกูมาชัดๆดิว่าใครเป็นนายมึงต่อจากนี้ไปอ่ะ ใครเป็นนายมึง ไม่มี เอาแล้วกูอ่ะ มึงไปอยู่กูกูต้องเป็นนายมึงดิ เป็นหัวหน้ามึงอ่ะ มึงจะทำตามคำสั่งกูไหม ทำโอเค งั้นก็รู้เรื่องพี่เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีด้านล่างนะพี่นะ ถ้าอย่างงั้นก็เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีด้านล่างเดี๋ยวเปิดคลิปอีกทีด้านล่างนะครับทุกคนนะคลิปหน้าผมจะพามันไปไหนรอติดตามชมกันนะครับ อาจจะพาไปล่าปอบนะพาไปตะลุยที่ไหนก็เดี๋ยวจะเอาเจ้าเรนูไปด้วย นะมันแน่พี่ต่อจากนี้ไปนะครับ มึงได้ออกผจญภัยกูแน่เรนู เราได้ออกผจญภัยกันแน่ต่อจากนี้ นะยังไงฝากติดตามรับชมกันด้วยพี่นะต่อจากนี้ความมันจะบังเกิดแล้วนะครับทุกคนนะ ไปเรนูกลับบ้าน